เมื่อไหร่นะชายอันเป็นที่รักของฉันจะมาสักทีดูสิเนี่ยรอนานแล้ว สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับสาวรูปงามนามเพราะกมลาสน์ เอียดศรีชายนะคะคือฉันย้อนอดีตกลับมาค่ะมาตามหาคนรักแต่ว่าป่านนี้รถไฟมาแล้วอ่ะคนรักของดิฉันยังไม่มาเลยนะคะไม่ทราบว่าไปแอบหนีเที่ยวอยู่ที่ไหนหรือเปล่านี่ฉันรอจนหน้าเยิ้มหมดแล้วนะคะอากาศมันก็ร้อนซะเหลือเกินเดี๋ยวไปดูอากาศในแต่ละภาคกันเลยนะคะว่าร้อนได้มากมายขนาดไหนเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือเลยนะคะพรุ่งนี้อากาศร้อนจัดบางพื้นที่ค่ะโดยอุณหภูมิสูงสุดนะคะแตะไปถึง 40 องศาเซลเซียสที่แม่ฮ่องสอนและตากค่ะและอาจจะมีฝนตก 20% ของพื้นที่กับมีลมแรงด้วยนะคะภาคอีสานอากาศร้อนมีฝนตกลมแรง 40% ของพื้นที่อาจตกได้ที่สกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะภาคกลางบางพื้นที่อากาศร้อนจัดที่กาญจนบุรีอาจจะสูงถึง 40 องศาเซลเซียสและมีฝนตก 30% ของพื้นที่ค่ะและอาจจะตกได้ที่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาและกาญจนบุรีภาคตะวันออกอากาศร้อนและมีฝนตก 40% ของพื้นที่กับมีลมแรงนะคะฝนอาจตกได้ที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราและชลบุรีทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรภาคใต้ฝนตก 10% ของพื้นที่ค่ะทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนและมีฝนเพิ่มขึ้นเป็น 30% ของพื้นที่กับมีลมแรงด้วยนะคะแต่จะว่าไปยุคปัจจุบันที่ฉันอยู่ก็มีรถไฟเหมือนกันนะคะพอย้อนอดีตกลับมาก็เจอรถไฟแต่ก็ไม่แปลกใจหรอกค่ะเพราะว่าวันนี้ 26 มีนาคมกิจการรถไฟไทยเปิดเดินรถมาครบ 127 ปีแล้วนะคะถ้าคนรักฉันยังไม่มาฉันคงต้องไปแล้วละค่ะลาเลยนะคะสวัสดีค่ะฉันคงต้องไปอ้าวไปซะแล้วฉันยังไม่ทันได้ขึ้นรถไฟเลยแล้วยังไงล่ะคะเนี่ยปะโถเอ้ย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ